ในบ้านนี่แหละอะที่เกิดเหตุ
เจ้า เจ้าวันนั้นน้องเข้ามาถึงน้องมาถึงปุ๊บ น้องก็มาจี้ฮืออันตำรวจก่อนนะแต่ว่าพอมาหูข่าวที่ว่าปีสาวเป็นตะเตะกับน้องไปเยี่ยมโรงพยาบาลปุ่น เพราะว่าเป็นอยู่ตัวคนเดียวน่ะ
เหตุการณ์เป็นจะได้ที่เป็นเราให้อาฟังนะ
เปิ่นอู้บ่ได้เลยวันหน้าเปิ่นบวมไปหมดเลย
โดนบุกหรือว่าโดนฟันโดนจะได้ครับ
เปิ่นว่า มาจี้มาจี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ แย่งมีดกันกะพอแย่งมีดปุ๊บกะเขาก็ตีแกตีตั้งหน้าตีตั้งหน้าตัวตีตั้งต้องตัว
อืม
มาเดี๋ยวนี้เอ้ยกัดอบเอ้ยอู้อย่างบอกบอกเอาก็เอ้ยป้อแค่เนี่ยเปิ่นบอกจังนี่
เพราะเพราะเพราะตอนนี้เพิ่นอยู่โรงพยาบาลไหนครับ
อยู่โรงพยาบาลแปรเจ้า
อาการเพิ่นเป็นจะได้พ่องนะ
มาเดี๋ยวนี้สมองกะ คงจะว่าตอนที่แกสลบอะสมองแกคงกระทบกระเทือนน่ะ เพราะว่ามันยังอายุหนักแล้วเนาะ คงจะเป็นประมาณนี้ แล้วมาเดี๋ยวนี้ลูกสาวแกย้ายเข้าห้องพิเศษ ที่เข้าห้องพิเศษนะเพราะว่าเพราะว่าโควิดเนาะจะโรคมันหนัก อยู่ตรงเนี้ยจุดที่ว่าเป็นเลือดนั่นนะ
ครับ
อ๋อป้าแกอยู่คนเดียว
เจ้า
ลูกสาวแกอยู่ไหน
ลูกเขยกับลูกสาวเขาก็อยู่บ้านสวนเจ้า
ไอ้ไอ้ตีแกว่าน่ะคือคนร้ายเนี่ยตัวก้นแกมาเลยมันก็ครับ
เจ้า
ตัวเข้ามาหาถึงในบ้านเลยกันนะ
เจ้า
แล้วตอนแล้วตอนนั้นแกใส่ของมีค่าอย่างอีมีของก็ครับ
ก็มีสร้อยเจ้ามีสร้อยอยู่สี่บาทมีล็อกเก็ตแล้วก็มีสตังกาแคบหมูตัว
อ๋อ อืม
ซอยซอยเอาไปก่อน
คิดว่าได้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 เงินไปเท่าไหร่ฮะ
ได้เงินไปสามพันกว่าบาทเจ้า
แต่สร้อยยังบดตันเอาไปมันก็ครับ
ได้หมดเลย
สร้อยก็หาย
ได้ เพราะว่าเจียวแกแกก็เลยแย่งมีดน่ะแย่งมีดต่อสู้น่ะมีดก็เลยปาดมือแก เลือดก็เลยวันแถวเนี่ย
อืม
สรุปแล้วว่าโดนสร้อยคอไปล็อกเก็ตไปเงินสดแหม
เจ้า แกกับบ่ฮู้ก็นึกว่าเขาจะมาถามซื้อแคบหมูฮู้หรอก เพราะว่าบ้านกล้าขายอะเนาะ
ครับ
เนี่ยวันนั้นนะที่ว่าเลือดนะ
ไม่ได้จัด
เนี่ยจะเป็นกระจายอยู่จังเนี่ย หลักฐานอย่างเขาระบุว่าจะได้
อืม
อยู่ที่เจ้าหน้าที่เขา
เจ้าที่เดี๋ยวผมต้องเกี้ยวนะ
แต่อันนี้เขาเปิดมาที่เขาก็ต้องให้ความร่วมมือ เนาะ เจ้า
ครับก็ว่าตามได้นะ
เจ้า เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดกับแกแกเดี๋ยวผมโทรไป
จะเปิด แต่ชุดเช็ดใจที่โกงนี่แหละ จะเปิดตั้งแต่สาวเลยนะ
มาห้ามสาย
รู้ใช่ไหม หลานสาวแหละเจ้า
ลอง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 โทรโทรหาแก
เขาต้องก่อน แล้วก็จะให้ข้อมูลมันบ่หรอ
เพิ่ม
น้องอยู่บ้านแฟนกูเจ้า อยู่เคียง จากกี่ว่าสามตัวสี่ตัวเหลือตัวเดียวเนาะ
เขาต้องไปรอเขาว่าจะขายเชียงหมูมันบุกมันนี่นะ
นี่กันโอ้ เอา ค่ะค่ะ
ลองลอง ฮัลโหล รองผู้กำกับสอบสวน